สวัสดีครับมาพบกับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับผม วันนี้ผมมา ติดประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับผม ตัวอลูมิเนียมสีดำ หนึ่งจุดหก มิลนะครับ หน้าต่างจะเป็นเขียว หก มิลนะครับผม ตัวประตูจะเป็น อบ temper นะครับ หก มิล พร้อมมือจับหูช้างสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในบ้านนะครับ หน้างานอยู่ที่ท่ามะกานะครับผม กาญจนบุรีนะครับ นี่เป็น temper นะครับผม หกมิลอบนะครับ ส่วนหน้าต่างนี้จะเป็น หก มิล เขียวธรรมดานะครับผม เป็นบานเลื่อนสองฟิกสองนะครับ ห้องโถงใหญ่ครับ ตรงนี้จะเป็นบานเลื่อนสวนนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมช่างเบียร์อลูมิเนียมนะครับ เหล็กดัดมุ้งลวดประตู ประตูเหล็กประตูสแตนเลสนะครับ นี่นะครับผมด้านในนะครับ บานนี้สี่เมตรแปดสิบนะครับช่องนี้สูงสองเมตรสี่สิบนะครับ ประตูสแตนเลสราวบันไดนะครับ ประตู บานเปลือยนะครับ ประตูบานเฟียมครับผม มีช่างกำลังติดประตู วางแขวนเดี่ยวนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำครับ ช่องกลางนี้ก็จะเป็นกระจกหกมิลธรรมดานะครับผม ตัวในบ้าน หลังเป็นห้องครัวนะครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสวนนะครับ ช่างกำลังยกประตูมาติด ทางเข้าห้องน้ำนะครับ ประตูรางแขวน สองบานนะครับจะมีสองบาน ฝั่งนั้นน่าจะเป็นประตูบานเลื่อนสวนนะครับผม บานเลื่อนสลับนะครับ ครับผม ต่อสอบถามได้นะครับผม ประตูอลูมิเนียมสแตนเลสเหล็กดัดประตูม้วน ประตูรีโมทนะครับผมกระจกบานเปลือยประตูบานเฟียมนะครับ ติดต่อสอบถามช่างเบียร์ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม น่าจะมีเป็นงานอลูมิเนียมผมจะมาสอนบานเลื่อนนะครับ สอน สอนทำสร้างอาชีพง่ายๆนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ